อีกหนึ่งฝั่งนะคะ นี่เห็นยอดด้านในเนี่ยที่ชี้จากด้านนอกเมื่อกี้นี้ ยอดนี้สวยมาก น่าจะอยู่ราวๆประมาณ2 เมตรครึ่งค่ะ ยอดสูงใหญ่มาก อวบ ยอดนี้ก็สวย เป็น2ตอนแล้วก็บิดเกลียวด้วย เดี๋ยววัดให้ <laughs> มันวัดยากนิดนึง อันนี้เป็นต้นของที่บ้านนะคะ ไม่ได้เกิดตามป่านะคะ ไม่ใช่ต้นที่เกิดตามป่านะคะ เป็นต้นที่ปลูกแล้วก็เลี้ยงดูที่หน้าบ้านเลยนะคะ2 เมตรค่ะ โอ้ยอันนี้มีดอกแล้ว มีตุ่มดอกแล้วด้วย นี่ตุ่มดอกเริ่มขึ้นแล้ว ตุ่มดอกเริ่มขึ้นแล้วค่ะ กิ่งนี้สวยเลย กิ่งนี้ประมาณ2 เมตรเหมือนกันค่ะ2 เมตร